พี่ มีอะไรดำๆข้างในไม่รู้อ่ะ ใครอะ
ผู้หญิงเลย
ผู้หญิงไหม
เจ้าของที่เหรอ
คุณคือใครครับ
ไปเลย
อ๋อ
ไม่ใช่เหรอ
พี่ มีไหม
กูไม่ใช่แล้ว
เอาไปอยู่ไหนกัน เจ้ากุมารหรือเฮ้ย
อะไร
เฮ้ยอะไรพวกวะ
อะไร เฮ้ย
พี่เจอไหม
ใช่
เส้นผมเส้นผม
คนไหมใช่คนไหม
เส้นผม
เฮ้ยเล็กไหนวะเล็ก
ใครวะ
ช่องนี้เลยพี่เมื่อกี้
เฮ้ยผมไม่รู้มีช่องนี้เนี่ยผมเพิ่งเห็นเหมือนกันเนี่ย
เห็นไหม
เฮ้ย
เขาโผล่หัวมาเป็นเส้นผมพี่
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่พี่ FC ลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อย
พี่แฝดพาไปเรื่อย
วันนี้ผมสองคน ขึ้นมายังป่าไผ่ที่เราเคยมาเจอต้นไม้ใหญ่แล้วก็เจอ
เจ้ากุมารกับ
เจ้ากุมารกับท่านปู่ของเขาแล้วคุณนะแล้วก็ตอนนี้เราไม่รู้ว่าท่านสองคนนี้กลับมาอยู่ในต้นไม้ใหญ่อีกครั้งหรือเปล่าเพราะว่าหลังจากที่ลุงเลี้ยงผีเสียชีวิตไปเนี่ยเราไม่รู้ว่า
ปู่ ของเขา ใช่
ผู้วิญญาณต่างๆที่ลุงเลี้ยงไว้เนี่ยกลับมาอยู่กลับมาสิ่งที่เดิมหรือเปล่าพี่
ใช่ เพราะว่าอาจจะไม่มีใครดูแลต่อหรือเปล่าเพราะว่าลุงเลี้ยงผีเป็นคนที่ควบคุมพวกดูแลแล้วก็คอยช่วยเหลือพวกวิญญาณเร่ร่อนพวกนี้ไว้ทุกคนนะ
ใช่ ใช่
ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่าเพราะว่าผมอะ มีความรู้สึกว่า ถ้าลุงเลี้ยงผีไม่อยู่แล้วพวกเขาอยู่ยังไงวิญญาณที่ลุงเลี้ยงผีเคยดูแลเคยช่วยเหลือไว้เคยแบบทำพิธีควบคุมไว้อย่างเงี้ยคือลุงเลี้ยงผีไม่ได้ทรมานวิญญาณไว้นะไม่ได้กักขังไว้แต่ช่วยไม่ให้พวกหมอผีเถื่อนๆอะ
โมผีชั่วเอาไปทำสิ่งที่ไม่ดีเอาไปใช้งานไม่ดี
เอาไปทำพิธีแปลกๆใช่ หมอผีลุงเลี้ยงผีก็เลยช่วยไว้แต่ลุงเลี้ยงผีแบบนี้ไม่อยู่แล้วพี่ก็คงจะแยกย้ายกันหรือเปล่าพวกวิญญาณที่ลุงเลี้ยงผีเคยเลี้ยงไว้เงี้ยอาจจะพ้นจาก
ใช่ อยู่
เนี่ยอาคมของลุงเลี้ยงผีไปเงี้ย
ใช่แล้วก็
พี่ครับ
ต้องบอกว่า
ไปเลยไหม
ลมวันนี้พี่ๆลมแรงมากในป่าเนี่ยซึ่งพัดตลอดเวลาเลยแล้วก็หนาวมากอยู่บนยอดเขาพี่ๆนะหนาวจริงๆพี่ๆดูด้านล่างเราคือชันมากๆเลย
โคตรแรงเลย เรารู้สึกหนาวมาก
โอเคครับพี่ๆเดี๋ยว พวกเราจะเดินทางไปที่ต้นไม้ใหญ่ต้นนั้นซึ่งเป็นต้นตะเคียนหรือต้นไทร
มันต้นใหญ่มากจริงๆนะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ต้นมันใหญ่มาก
ถ้าพี่เจอพี่จะอ๋อต้นนี้นี่เองที่เราเคยมาถ่ายแล้วก็เจอเจ้ากุมารกับพ่อ
เจ้ากุมารให้อันนี้ด้วยนะให้เลขเด็ดด้วย
กับปู่ ใช่
เหมือนกับว่าก็เอาของไปถวายพี่นะไป
โอเคพี่ครับฝากพี่ FC ที่ชอบคลิปนี้ดูคลิปนี้อยู่กดไลค์กดแชร์ทีนะทุกคนนะแล้วก็ฝากติดตามเพจ Facebook YouTube พี่แฝด V2 ให้สองคนทีนะครับผมถ้าพร้อมแล้วเดินทางไปหา ต้นไม้ใหญ่กัน
โอเคครับทุกคน
จะเป็นเสียงนี่ครับ
ตอนนี้เราสองคนก็เดินทางมา ใกล้จะถึงแล้วทุกคนนะ ด้านหน้านี่เราก็คือจะเจอเป็น ต้นไม้ใหญ่ที่เราจะมากราบไหว้แล้ว
ต้น
ซึ่งเราเพิ่งจะคิดได้ว่าเอ้ย วิญญาณต่างๆที่ ลุงเลี้ยงผี
ลายต้นไม้มันสวยดี
พี่ๆดูต้นไม้ต้นนี้นะ
ลายมันสวยอะ
ผิวมันสวยมากเลยดูดิ แล้วก็สูงมากเลย อ่ะเข้าเรื่องต่อเราคิดว่า ลุงเลี้ยงผีไม่อยู่แล้วเนี่ยวิญญาณต่างๆที่ลุงเลี้ยงผีเลี้ยงไว้เนี่ย
ใช่
ไปเกิดหรือยังหรือว่ากลับมาอยู่ที่เดิมกันหรือเปล่า
เพราะว่าอย่างที่บอกอะ แค่คนควบคุมไม่อยู่ คนที่โดนควบคุม
พี่ เราถึงโอ้
ที่เรา
มีอะไรอ่ะ
ก็ต้องแชร์
มีเสื้อผ้า ตัวหนึ่งไม่รู้ว่า
ที่ว่าใคร
เป็นเสื้อผ้าใครมาวางเอ้ยยาย พี่สังเกต
สะอาดจังวะ
ตรงนี้ดูแปลกๆไหมพี่ ดูสะอาด
มันมีการกวาดปัดในการแบบมีคนมานอนหรือเปล่าวะเนี่ย
ดูสะอาดเหมือนมีการมาพักผ่อนที่นี่พี่ดูดิ ปัดกวาดสะอาดเลย แล้วก็มีเสื้อผ้าชิ้นหนึ่งวางบนตอไม้
เสื้อแขนยาวนะทุกคนเสื้อแขนยาวสีชมพูซึ่งไม่รู้เป็นของใครแล้วก็
ที่ล้มอยู่นะ ใช่
มีเอ้ยว่าไม่ธรรมดานะมีการผูกนี้ไว้อะ
ทำอะไรหรือเปล่าวะ
เหมือนใส่ของข้างในนี้แล้วก็แบกหรือเปล่า
ใช่ใส่อะไรมาแล้วก็แบกกลับมา
เนี่ยทุกคนสังเกตมันจะมีชายเสื้อที่มันโดนเชือกมัดไว้อยู่ใช่ไหม
อืม
แล้วก็ตรงเนี้ยอาจจะใส่ของข้างในแล้วก็แบกมาหรือเปล่า
อืม
เพราะว่าไม่มีกระเป๋าหรือว่าสัมภาระหรือว่าเป้ในการสะพายของ
<coughs> อาจจะเป็นไปได้นะพี่ๆนะ สาธุถ้ามีวิญญาณสิ่งสถิตที่นี่ก็ ปรากฏตัวให้เราเห็นด้วยเพราะว่า เฮ้ยได้ พี่ๆมีอะไรดำๆข้างในไม่รู้อ่ะ เฮ้ย ใครอะ
ผู้หญิงเลย
ผู้หญิงไหม
เจ้าของที่เหรอ
คุณคือใครครับ
เป็น
อาศัยที่นี่หรอ
คนหรือเป็นผีครับเป็นผี ท่านคนตายหรือยังครับ
เฮ้ยใช่เปล่า
ยังไง
พี่ๆคนเราจะมาอยู่อย่างนี้วะ
ว้าวตายไม่รู้ตัว
คนบ้าเหรอ
ไม่ใช่เขาใส่ผ้าถุง ผมยาว ผิวขาวมาก ท่านนะ
พี่ผิวขาวมาก
คุณเป็น คนหรือเปล่าครับ
มาทำที่นี่วะ
ไม่คนเหรอ กูไม่ใช่คนนะ
ไม่รู้ว่ะ
แต่คนที่มาอยู่ต้นไม้อย่างเงี้ย
ใช่ไง
ไม่ใช่กุมารไม่ใช่พ่อปู่ไม่ใช่คุณปู่ที่เคยเจอนะ
ใช่
ไปเลย
อ๋อ
ไม่ใช่เหรอ
พี่ๆ หายไปแล้ว เขาอยู่ดิ
ไม่เจอใครเนี่ยเลย
มีไหม
กลัวไม่ใช่ละ
มีไหม
ไม่เจอใครอ่ะ
ไม่เจอ เนี่ยเข้าไปดูให้ดูไปเลยว่าใช่
ไม่มีใคร นี่มันก็อยู่อย่างนี้ใช่ป่ะ
เฮ้ย
มันไม่มีใครกูเข้ามากูไม่เจอใคร ดูช่วงเนี้ยโถงยังมันมีทางเข้าไปข้างบนนะมันเป็นลิฟต์เลย
เออเหมือนลิฟต์ไม้ลิฟต์ต้นไม้เลยพี่ดูดิ
ตรงนู้น ลิฟต์ของสัตว์อะ
เหมือนทางขึ้นลงของสัตว์
เฮ้ยเมื่อกี้คืออะไรอ่ะ
เมื่อกี้เขาอยู่อย่างนี้เลยยืนตรงเนี้ยยืนมาเราถามว่าใช่คนไหมไม่ใช่ผีไหมไม่ใช่ แล้วเป็นใครก็ไม่บอกคนบ้าหรือเปล่า
แล้ว ผมสันนิษฐานในใจว่า อย่างแรกจะเป็นคนอ่ะไม่ใช่แน่ เขาจะหายไปในพริบตาใช่เหรอ
เนี่ยไม่มีนะพี่นะ
อย่างที่สองคือ
ด้านหลังนี้
อาจจะเป็น
เฮ้ย
มึงได้ยินไหม
เสียงอะไรวะ
อย่างที่สองคือ
มึงถ่ายด้านหลังนี้ เผื่อพี่ FC เขาบอกว่าพวกกูตัดต่อหรือเปล่าดูข้างหลังนี้
พี่ดู ให้ทั่วดูให้ทั่วเลย จะได้ซากขวดน้ำใส่ขวดน้ำเนี่ย
ไม่มีอะไรนะแล้วเขาไปไหนแล้วอ่ะ
ดู
แม่นาง แม่นางเป็นใครมาจากไหน
แล้วคือใคร แล้วโผล่ไปได้ไง
ชื่ออะไร
แล้วเป็นใครหรือว่า
แล้วอยู่ที่นี่ไงแล้วก่อนอันนี้มีเจ้ากุมารอยู่อ่ะทำไม
โอ้ยตรงไหนเนี่ย
เจ้ากุมารไปไหนแล้วไปเกิดแล้วเหรอ
พี่ผมให้ใจว่าเขาอาจจะตายหรือเปล่าแต่ไม่รู้ตัวหรือเปล่าเลย
ใช่
เนี่ยตอนแรกเขาอยู่อย่างนี้เลยเนี่ยผมเข้ามาผมไม่เจออะไรเลย
ใช่ไง งงมากเลย
เอ้าทุกคนตั้งใจมาหาแล้วเอากล้องไป ตั้งใจมาหาเจ้ากุมารนะแต่ กลับมาเจอใครไม่รู้แล้วก็อยู่ก็หายไปต่อหน้าพี่
ใช่
ผมหันไปเจอคุยกับกล้องกับพี่ FC หันมาทีเอ้า หายไปเฉยเลยพี่ ผมไม่รู้นะคือตอนนี้ผมยัง อย่างแรกผมคิดเลยว่าเขาอะไม่ใช่คน
หน้านี้ก็ไม่มีอะไรนะพี่ๆนะดู
ผมว่าไม่ใช่คนนะพี่100%เลย
คือต้นไม้มันใหญ่ก็จริงนะแต่ผมเดินรอบแล้วไม่เจออะไรเลย นะพี่ๆนะ งงว่ะ เขาคือใครวะ
แล้วก็เสื้อที่เสื้อของใครมาวางแล้วไม่รู้เนี่ย
ใช่ไง
คือเป็นคนหาของป่าที่เสียชีวิตแล้ว เสียงอะไรวะ
โอ้ ไม้ไผ่ร้องน่ากลัวว่ะ
เสียงอะไรวะ
ต้นไผ่แม่งดังเหมือนผู้หญิงเลย
เสียง
เหมือน
ต้นไผ่เหรอ
คนร้องไห้หรือว่าหัวเราะอะ
ใช่ ไม่เหมือนเสียงต้นไผ่หรือเสียงเหมือนคนร้องหัวเอ้ย ร้องไห้มากกว่าไม่เหมือนหัวเราะ
เออ
เสียงร้องไห้มากกว่า
งงมาก
โอ้ยจะต้องรอดูก่อนไหม
รอดูดิ
ตั้งกล้องดูไปเลยว่า
เพราะว่า กูว่าเขาต้องมีอะไรบางอย่างถึงมาอยู่ที่นี่มันต้องมีเรื่องให้เขาต้องมาอยู่หรือไม่ก็เป็นผีเร่ร่อนหรือผีที่ตายไม่รู้ตัวผีตายโหงหรือเปล่า
ไม่แน่นะเพราะว่า อันนี้ความเชื่อโบราณนะคนที่ตายโหงอาจจะไม่รู้ตัว
ใช่
ยังวนเวียนเร่ร่อนยังหาที่อยู่ยังแบบยังงงว่าตัวเองทำอะไรอยู่เงี้ย
ใช่
นั่งก่อนเลยนั่งรอไปก่อนเลยเพื่อความชัวร์
เสียงอะไร
ได้ยินไหม
ได้ยินชัดมากเลย พี่ๆได้ยินไหม เหมือนผู้หญิงกำลังร้องไห้อย่างนี้ไหม
กูได้ยินเสียงชัดมาก พี่ผมพยายามเงียบแล้วฟังเสียงอะแต่ผมไม่เจอตัว
อยู่ไหนครับ ได้ยินไหมพี่เสียงชัดมากนะ
พี่ได้ยินเสียงเหมือนผมไหม เสียงมันออกมาจากต้นไม้ ซึ่งเอาตรงนะ ต้นไม้อย่างเงี้ยอายุเป็นร้อยๆปีอย่างเงี้ย เราไม่สามารถบอกได้เลยว่าเป็นต้นไม้ของใครยังไงใช่ป่ะเพื่อ เจ้าของที่ปลูกหรือเปล่าเลยเจ้าของ ก็คือเป็นคนที่ตายไปแล้วอะ
ไม่แน่หรอก
มาสิ่งที่อยู่ที่นี่หรือเปล่า แล้วก็ ผมเคยเจอต้นไม้ลักษณะนี้ ฝั่ง ที่อยู่ป่าอีกฟากหนึ่ง
ต้นไม้พิเศษเหรอ
ใช่ ที่มีใครว่าไงพูดอยู่แล้วก็ให้เลขผมมาพี่แล้วก็เลขมันตรงกับแม่นางวันนาพี่ผมอึ้งเลยนะ
แต่ว่าเขาน่าจะเรียกตัวกลับมาแล้วก็อาจจะมีความผูกพันกันหรือเปล่า
ไม่รู้แต่ตกใจเหมือนกันว่าทำไมเลขเหมือนกันวะก็เลยงง เอาไงดีนั่งรอก่อนไหม ไม่เร่งไม่รีบ เราจะอยู่ที่นี่เพื่อดูก่อนว่าสรุปแล้วเป็นใครกันแน่หรือจะเป็น แม่ของเจ้ากุมาร
ไม่แน่หรอก
แม่เขาหรือเปล่าวะ
ไม่แน่นะ แม่เจ้ากุมารหรือเปล่ามาสิ่งสิทธิ์ต่อ
เอากลับมาหาลูกหรือเปล่าลูกไม่อยู่หรือเปล่า
ใช่เราเพิ่งกลับมาดูเขาหรือเปล่า ทั้งที่ว่าก่อนนี้เขาอาจจะหาเจ้ากุมารอยู่แต่ปู่กับเจ้ากุมารไปแล้วอาจจะไปเกิดแล้ว เนาะไม่แน่หรอก
ไม่แน่ โอเคพี่ผมเลยขอนั่งรอก่อนผมไม่รู้ว่าเป็นอะไรกันแน่แล้วก็อยากพิสูจน์เลยว่าที่เราเจอเราไม่ตาฝาด
ใช่
ออกกล้องเลยใช่ไหมก็ไปดูย้อนหลังว่าออกในกล้องหรือเปล่าหรือในกล้องไม่เห็นโอเคมา
อืม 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 อืม
ผมนั่งนี้แหละ
ครับพี่ๆตอนนี้ผมอยากก็นั่งตรงใต้ต้นไม้แหละ นั่งตรงจุดที่
เสียงเงียบแล้วเลย
เราเจอแม่นางเมื่อกี้ตรงนี้นะพี่ๆนะแต่ผมเข้ามาดูไม่เจออะไรเลยพี่ๆนะดูดิ
มันตกใจตั้งแต่เจอเสื้อสีชมพูแล้ว
เขาคือใครกันแน่
ถ้าเป็นคนหรือว่าเป็นคนที่สติไม่ดีเราก็ยังพอช่วยเหลือได้ไงช่วยถามเขาหรือว่าเป็นผีแล้วก็ทำบุญให้เขาได้แต่เขาไม่บอกเราว่าเป็นใครกันแน่ไม่ชัดเจนอ่ะ
ใช่ แล้วเรารู้สึกแปลกๆว่าลุงน้องผีเขาไม่อยู่แล้ว วิญญาณต่างๆอ่ะเขาไปอยู่ไหนกัน เจ้ากุมารหรือเฮ้ย
อะไร
เฮ้ยอะไรพวกวะ
อะไร เฮ้ย
พี่เจอไหมเส้นผมเส้นผม
ใช่ หัวคนไหมใช่หัวคนไหม
เส้นผมเดี๋ยวผมเข้าไปดูนะพี่
ไปดูดิเอาไปดูดิเอาไปดูดิ
เส้นผมพี่เส้นผมเส้นผม
เอาไปเลยเอาไปดูเอาไปดูหลังต้นไม้เลย เฮ้ยไปไหนวะเล็ก
ใครวะ
เฮ้ยเอาไปกับตาเลย
ใครไม่อยู่ตรงนี้วะ
ทำไมเขาบ้าง
ผมเจอแต่ขวดน้ำพี่
เห็นไหมพี่เห็นไหม เห็นไหม แต่กูเห็นชัดมากที่มึงกูตกใจแล้วกูหันมองเอ้า
เนี่ยตรงนี้แหละ นี่ไงหมูพี่ผมคนนี้
ผมรู้
ช่องนี้เลยพี่เขาโผล่มาช่องนี้เลยพี่เมื่อกี้
เฮ้ยผมไม่รู้มีช่องนี้เนี่ยผมเพิ่งเห็นเหมือนกันเนี่ย
เห็นไหม
เฮ้ย
เขาโผล่หัวมาเป็นเส้นผมพี่โผล่มาช่องนี้เลยแล้วอยู่จุดนี้ที่ผมนั่งอยู่เลยพี่นะ
อุ้ยพี่ขนลุกเลยลมพัด
พูดแล้วขนลุกว่ะ โอ้สยองมากพี่อยู่ดิแล้วช่องแบบเป็นช่องเล็กแค่เนี้ยแต่มัน เขาผมไม่เห็นแบบน่ากลัวมาก
พี่เมื่อกี้เห็นภาพคือตกใจมากบอกเลย
ใช่
ตกใจมากนะ
โอ้ขนลุกเลยอะ
แต่ว่าเขาอยู่เขาไม่ใช่คนแล้วกูมั่นใจแล้วถ้าเขามาหายไปเร็วเนี่ยมึงวิ่งแค่ไม่กี่วิมึงไปดูเขาไม่อยู่แล้วอะ
วิ่ง2 9 9ก็ถึงแล้วอะทำไมเขาโผล่หายไปไวยังวะ
มันเราพยายามสื่อให้เรารู้ว่าเขาอยู่ที่นี่หรือเปล่า
ใช่ไง
ผมไม่รู้นะครับว่าคุณเป็นใครแต่ถ้าคุณ อยู่ที่นี่หรือ เป็นคนที่เสียไปแล้ว ช่วยบอกให้เรารู้ทีว่าคุณต้องการอะไรคุณมาหาใครที่นี่หรือเปล่า หรือคุณมีความผูกพันกับคนที่เคยอยู่ที่นี่หรือเปล่า บอกผมหน่อยนะครับ มาเข้าฝันผมก็ได้ ผมอยากจะรู้ความจริงครับผมไม่อยาก มาขอไอ้ พวกโชคลาภหรือว่าเลขเด็ดอะไรทั้งนั้นอ่ะผมมารู้อยากรู้ความจริงว่าคุณคือใครคุณมีความผูกพันกับเจ้ากุมารหรือว่าคุณปู่ตรงนี้ไหม พี่ๆครับ ตอนนี้ผม ยังตกใจไม่หายที่เห็นภาพที่โผล่มาจากช่องรูไม้เล็กๆเมื่อกี้อ่ะพี่ๆ งงมากนะว่าเขามาตอนไหนยังไง และที่สำคัญ เขาไม่ได้บอกว่าเขาเป็นใครยังไงชื่อก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวหัวตั้งกล้องระยะนี้ผมเข้าไปนั่งที่เดิมมันดูก็จะโผล่มาอีกไหมพี่ อยากรู้มากเป็นใครพี่บอกเลย คาใจนะบอกเลยพี่มันแบบคาใจอะไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไรกันแน่แล้วเขาเป็นความผูกพันกับคนที่นี่เจ้ากุมารหรือเปล่า จุดแรกที่เจอคือจุดนี้เลยพี่เล็กเห็นผ่านกล้องนะ เห็นว่าเขาอะชะเง้อหน้าออกมาเหมือนหัวโผล่ใช่ปะ มันเขาสื่อแล้วรู้แล้วว่าเขาอยู่ที่นี่เขาสื่อแล้วแต่เราไม่เห็นตัวเขาแบบเต็มๆ ได้คุยไม่กี่คำเขาก็หายไป เขาแค่ส่ายหัวกับ โยกหัวเงี้ยแค่เนี้ยที่เหมือนเขาพูดไม่ได้หรือเปล่าหรือมีอะไรบังคับไม่ให้เขาพูดหรือเปล่า จุดที่สองเจอเขาคือช่องไม้จุดนี้ ช่องที่เป็นช่องเล็กๆเนี่ยที่เขามองหน้าเอาหัวมองมาหาเราอะหันมาหาเราอะ พูดแล้วขนลุกพี่บอกเลย เล็กอย่าไปไกลนะเล็ก เล็กไปทำธุระส่วนตัวอยู่ทุกคน ปวดท้องอะเล็กก็เลยทำธุระส่วนตัว ผมไปไม่ไกลมากเพราะว่าเขาเล็กก็คงไม่กล้าไปไกลนะถ้าเจออย่างนี้ ต้นไม้ผมว่าคาดเดาอายุน่าจะ200 ปีอัพนะทุกคน อากาศเย็นมาก พี่สังเกตดิ มันจะมีช่องกลางที่เหมือนเป็นประตูมิตินะพี่สังเกตในช่องกลางต้นไม้ตรงเนี้ย ใช่ไหม ซึ่งมันเป็นทางที่เชื่อมไปอีกที่หรือเปล่า แต่ สำหรับมนุษย์แล้วอาจจะไม่มีอาจจะมองอะไรไม่เห็น ถ้าเป็นพวกภูตผีหรือว่าวิญญาณที่อยู่ที่นี่อาจจะมีจุดนั้นที่เป็นประตูมิติข้ามเบรกฟ้าของ อันนี้เปล่าไปพวกสวรรค์นรกหรือเปล่าผมดูหนังมาเยอะหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะแต่ว่า มีความคิดแบบ เหนือจินตนาการนะพี่ มันก็น่าคิดนะพี่นะเราอาจจะไม่รู้ว่ามีอะไรแต่ว่า ในพวกโลกวิญญาณเนี่ยอาจจะมีก็ได้พี่ เพราะว่าระหว่างต้นไม้ต้นนี้มันก็พอดีให้คนข้ามไปพี่ดิ ผมไปยืนให้พี่ดูนะว่ามันพอดีขนาดไหน พี่ดูจุดนี้ดิ เนี่ยพอผมข้ามไปคือพอดีมากๆเลยเนี่ยตัวผมอยู่นี้ใช่ไหม มัน balance กับต้นไม้มากเลยข้ามไปสบาย เล็ก นะ
นี่ตอนที่กูไปทำธุระส่วนตัว
ต้นมันใหญ่มากพี่เขาออกแบบไม่ต้องย่อตัวเลยพี่มันพอดีอ่ะ
ไม่รู้ไปทำธุระส่วนตัวมันผู้หญิงคนนั้นน่ะตามกูไปเฉยเลย
มึงเจอเหรอ
เออ
ตรงไหน
ข้างหน้าไง
หรือว่าเขาต้องการสื่ออะไรสักอย่างหรือเปล่าวะ
นี่ครับ
ว่าที่เขาเข้าหาพวกกูไม่ได้เพราะกูมีของศักดิ์สิทธิ์ป้องกันตัวอยู่
อันนี้คือ ผม ห้อยเป็นพระ ที่ได้มาจากพี่ FC แหละส่งมาให้ผม อาจจะมีส่วนที่เขาเข้าหาเราไม่ได้แค่โผล่มาให้เห็น แต่ไม่สามารถสื่อสารอะไรได้
ต้นใหญ่มาก
เขาโผล่มาแบบว่า เป็นแบบคล้ายๆวิญญาณที่คนนะ วิญญาณที่ อยากจะสื่ออะไรสักอย่างแต่ไม่สามารถแบบ บอกตรงๆได้พี่
แบบนี้ต้องปรึกษาผู้ทรงศีลปะเขา
ผู้ทรงศีลว่า วิญญาณตนนี้เขาเป็นใครมาจากไหนหรือว่าเป็นแม่ของเจ้ากุมารน้อยหรือเปล่าที่เราเคยไปให้อยู่กับรู้เรื่องผีพี่ ไม่แน่นะ
มันคิดได้หลายแบบพี่แต่ว่าผมไม่สามารถบอก แบบระบุแบบชัดเจนว่าเขาเป็นใครอ่ะพี่แค่นั้นแหละ แต่เดี๋ยวผมรู้อย่างหนึ่งคือเขาไม่ใช่คน <laughs> แค่นั้นแหละ
แต่เขาไม่ทำร้ายเรานะ
ไม่เขาต้องการที่จะสื่อเฉยว่าเขาอยู่ที่นี่ พี่ครับเดี๋ยวยังไงก็รอติดตามชมนะเราจะนั่งรอจนกว่าจะเจอเขาถ้าไม่เจอ เราก็จะกลับ แต่ขอเวลาสักชั่วโมงสองชั่วโมงนั่งดูสถานการณ์ก่อนแล้วก็อยากรู้ว่าจริงๆแล้วแม่นางคนนี้ เป็นวิญญาณที่ผูกพันกับ เจ้ากุมารหรือเปล่า
ใช่ หรือปู่คนนั้นเป็นพ่อของเขาหรือเปล่า เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
เรามาไม่ได้หวังพวกโชคลาภนะทุกคนนะรอบนี้เรามาเพื่อมาดูความเป็นอยู่ของ ต้นไม้ต้นเนี้ยแล้วก็ดูว่าวิญญาณเจ้ากุมารกลับมาอยู่ที่นี่ไหมเพราะว่าลุงผีไม่อยู่แล้ว
อืม แล้วพื้นที่อย่างเงี้ยเป็นพื้นที่ที่โล่งสะอาดเลยไม่รู้ว่าใครมาทำที่นอนไว้หรือเปล่า หรือใครมาลองของมาลองดีเขาจนแบบ หนีกระจายเลยมั้ง
เสื้อผงเสื้อผ้าไปไม่ทันนะ
อืม ไม่แน่นะ
เป็นไปได้สูงนะทุกคนเพราะว่าที่นี่มันเป็นสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์นะผมว่า
ใช่ มันเคยมีหมู่ผีชั่วที่จะมาเอาดวงวิญญาณแต่ก็ไม่รอด
หมอผีเถื่อนคนนั้นชุดน้ำตาลใช่ไหม
อืม อืม
ที่กูเจอ ทุกมันทีเนี้ย เอาไงนั่งรอกันมาหรือว่าไง
น้องรถมันจะได้
โอเคทุกคนเดี๋ยวผมเลยขอนั่งรอไปเรื่อยๆโหมึงโยนงี้เลย
ฮะ
ยังไงพี่ครับ ต้องเจอให้ได้ต้องรู้ให้ได้นางเป็นใคร วันนี้ไม่รู้วันอื่นผมต้องมารู้ให้ได้ว่าเป็นใครกันแน่
ถ้าเราไม่รู้จริงเราไม่ทำพุทธทรงศิลป์นะ แม่นางวันนาอาจจะพอ นี่เขาได้
สื่อสารเนี่ย
สื่อสารเขาได้
โอเคทุกคนนั่งรอไปก่อนครับผม
พี่ครับ หลังจากที่ผมก็ยายรอมาเกือบชั่วโมงละ เราก็ยังไม่เจอว่าแม่นางจะออกมาบอกอะไรเลย
ทุกอย่างเงียบ เงียบหมดเลย
ไม่รู้ว่า เขาอยากให้เราช่วยหรือเปล่า
เด็ก
หรือแค่มาหลอก
พวกกูมาวันที่นี่ไหมวันพระอย่างนี้ไหม
มาแกล้ง
เขาจะออกมาเต็มที่หรือเปล่า
ก็ เราต้อง
จันทร์เต็มดวงอะ
เอาของดีออกจากตัวก่อนพวกสร้อยพระต่างๆที่เราเก็บไว้
ตอนนี้ไม่ได้ไงเราอยู่ในป่าลึกนี้ป่าชายแดนไม่ได้อันตราย
เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไรพวกเราหรือเปล่าพี่สาวพวกนี้ไว้ใจไม่ได้อย่างที่พี่ FC หลายท่านบอกมาว่าห้ามไว้ใจ อะไรที่อยู่ในป่าเด็ดขาด มันก็จริงพี่นะแต่ว่า บางที พี่วิญญาณบางตนน่ะต้องการจะให้ช่วยเหลือก็มี ให้เรา ทำให้เขาไปเกิดก็มี
ผมได้นะครับให้ช่วยอะไรอ่ะ
เราทำบุญให้ได้อยู่แล้วแต่ว่า ขอแค่บอกว่า ท่านอยาก มีจุดประสงค์อะไรในการให้เราช่วย หรือ อยากไปเกิด หรืออยากจะแก้แค้นอะไรหรือเปล่า
บางตนก็แบบโดนทรมานโดนขังไว้ในหม้อเงี้ยตอนเนี้ย
อืม
เรายังหาหมอผีที่มันจับหญิงสาวในหม้อยังไม่ได้เนี่ย
อืม
ซึ่งตอนเนี้ยผมไม่สามารถที่จะรู้ตำแหน่งมันได้ อีกอย่างผมว่าอาคมของมันสามารถทำให้เรามองไม่เห็นนะ
อืม
เราก็เลยบอกว่าเราไม่สามารถรับปากกับหญิงสาวในหม้อได้ว่าจะช่วยได้ตอนไหนยังไง แต่อย่างที่บอกฮะ เวรกรรมมันไม่ มันหลีกเลี่ยงกันไม่ได้พี่ถ้าเวรกรรมอันไหนคือมันต้องเจอคือต้องเจอเนาะ
อืม ใช่
เราก็ช่วยเต็มที่เหมือนกันนะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยววันนี้เราไม่รู้เรื่องเราไม่เป็นไรผมจะกลับไปถาม ผู้ทรงศีลกับแม่นางวรรณาว่าพอจะทราบข่าวๆเกี่ยวกับ หญิงที่อยู่ต้นไม้ต้นนี้ไหมท่านอาจจะมองเห็นนะ
อืม
ไปทางกลับกันโอเคทุกคนขอบคุณทุกที่รับชมแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะครับผมเพื่อ
ไปพี่ครับ
ทำคลิปให้พี่ๆดูต่อไปพี่ไป
พบกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ